ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผม วันนี้นะครับมาใน อี พี นะครับผมที่สามสิบห้านะครับผมห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อเลยนะครับนี่นะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะครับผมหรือจะแอดนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับหรือจะโทรสายด่วนนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกเช่นกันนะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปชมกันที่รายการที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมกอง อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่ นะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับสักครู่นะครับ นี่ครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับผม นี่นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดรายการที่หนึ่งนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับ จะเป็นขุนแผนนะครับผมแตงกวาผ่าซีกนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผมรายการที่สองนะครับขุนแผนแตงกวาผ่าซีกนะครับ นี่นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สามเลยนะครับ รายการที่สามนะผมก็จะเป็นเหรียญนะผมเหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อคงนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อคงนะผมรายการที่สามนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับผม ไปต่อที่รายการที่สี่เลยนะครับผม รายการที่สี่นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับผมรายการที่สี่นะครับ นี่นะครับผมมีคราบแบบนี้นะครับผมเก่าๆเลยนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ห้านะครับผม รายการที่ห้านะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม ปีศูนย์สามนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนมาสวยงามนะครับผม นี่นะครับรายการที่ห้านะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่หกเลยนะครับผม รายการที่หกนะครับผมจะเป็นนะครับขุนแผนนะพี่ นี่นะครับผมเป็นขุนแผนนะครับรายการที่หกนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดเลยนะครับผม รายการที่เจ็ดนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับมีคราบขึ้นแบบนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับผมพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม นี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับรายการที่แปดนะครับ สวยๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่เก้าเลยนะครับผม รายการที่เก้านะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม มีคราบติดแบบนี้นะผมเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมรายการที่เก้านะครับรายการนี้นะครับ รายการละห้าร้อยบาททุกรายการนะผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ รายการที่สิบนะครับผมจะเป็นพระปิดตานะพี่นี่นะครับผมรายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะผมจะเป็นภาพถ่ายนะผมหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะผม เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อปานนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับมีรอยจานมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะผมเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผมปั๊มซ้ำนะครับเก่าๆสวยๆนะครับผมมีคราบขึ้นแบบนี้นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับ รายการละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบสามนะผมจะเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่นะผมรายการที่สิบสามนะเป็นพระอุปคุตนะผมเก่าๆสวยๆนะผมคราบเขียวขึ้นแบบนี้เลยนะครับ รายการละห้าร้อยบาทนะผมทุกรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีนะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับผมจะเป็นกิ่งนะครับผมคลองตะเคียนนะพี่ นี่นะครับผม เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับผมเป็นพระสมเด็จนะพี่ นี่นะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่สิบห้านะครับ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ หรือจะแอดไลน์ดีนะครับผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมเป็นเตารีดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ มีหูนะครับผม เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดมีหูนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบหกนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมใส่ตลับมาแบบนี้นะครับสะท้อนไฟนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อยากชมภาพเพิ่มเติมนะครับผมแอดไลน์นะครับเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตานะพี่ นี่นะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับพระซุ้มกอนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมนี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสองนะครับผม รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมเป็นพระเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะพี่ แต่เป็นพิมพ์คล้ายๆเป็นพิมพ์นาคปกนะครับ นี่นะครับผมเลี่ยมใส่ตลับมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่แขกนะครับผมวัดบางปลานะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แขกนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับผมเป็นพระปิดตานะพี่ นี่นะครับ นี่นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมเป็นขุนแผนนะครับผม เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ รายการนี้นะครับใส่ตลับมาแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะครับผมขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับผมก็สามารถโอนกันได้เลยนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผม นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์ดีนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ